ก็กราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้นะครับตามปกเลยนะครับวันนี้เนี่ยพี่จะมาพามาสอนรับในส่วนตัวละครฟรีๆนั่นเองนะครับผมตัวเป็นตัวละครเช่านั่นเองนะครับสำหรับเซิร์ฟนอกนั่นเองนะครับเดี๋ยวน้องจะเข้าใจผิดนะครับเห็นน้องๆขอมาหลายคนก็คือคลิปนี้เนี่ย จะมีโคโน่กันด้วยนะครับข่าวโคตรดีเลยนะครับตัวละครฟรีๆก็คือจะมีโคโน่ด้วยที่มาแจกฟรีๆนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนรับกันเลยนะครับว่า รับยังไงนะครับสำหรับตัวละครโคโน่นะครับมาก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอพามาดูในส่วนกิจกรรมที่ อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดกันก่อนนะครับในส่วนกิจกรรมนะครับในส่วนตรงไหน นะครับผมอ่ะก็จะเป็นของที่พี่รับตรงนี้นะครับที่ GM แจกให้รีวิวนะครับนี่ ก็จะมีทั้งชุดผู้หญิงชุดนี้นี่ที่พี่ใส่อยู่เลยนะครับนี่เป็นไง โอ้ชุดใหม่นะครับแล้วก็มีดาบคาตานะนะครับนี่ คาตานะตัวใหม่เลยนะครับนี่เป็นไฟนะครับนี่ เหมือนเป็นคาตานะไฟตัวใหม่อ่ะนี่เวลาถือก็ประมาณนี้แหละ เท่ๆสวยๆเลยนะครับผมใส่กับตัวไหนก็เท่นะครับแล้วก็จะมีลายเพนหน้านะครับนี่ลายเพนหน้า เท่จัด ลายเพนหน้าสีแดงแล้วก็จะมีดวงตาข้างในด้วยเห็นไหม สีแดงนะครับแล้วก็จะมีชุดผู้ชายนะครับนี่สำหรับชุดผู้ชายโคตรเท่เป็นไง โอ้โหกางเกงนี่เป็นเหมือนแบบลายไทยแล้วก็เสื้อข้างหลังนี่เป็นแบบ ลายยักษ์นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์เนี่ยจะอยู่ตรงหน้าอกนะครับแล้วก็จะมีแขนตรงรอยสักด้วยนี่เป็นไงโคตรเท่ นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นบัตรสร้างห้องนะครับก็จะเป็นด่านตัวนี้ได้พี่พามาดูนะครับสำหรับด่านใหม่ตัวนี้เลยนะครับนี่นะครับนี่นะครับเมื่อวานพี่ก็สร้างเล่นนะครับโคตรสนุกนะครับเป็นโหมดคู่หูสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับก็จะมีด่านโคตรสนุกเลยนะครับในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวพี่มาสร้าง stream ให้เล่นแล้วกันนะครับในส่วนคลิปหน้านะครับมาทีนี้ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับนะครับของฟรีนะครับสำหรับตัวละครฟรีๆได้รับกันฟรีๆยกเซิร์ฟแบบเช่ากันเนี่ยนะครับอยู่เซิร์ฟไหนรับยังไงนะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับผมก็โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในเว็บ pkspeed.com เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเติม500 บาทขึ้นไปรับฟรีๆ500 บาทฟรีเลยนะครับก็คือ เป็นโปรโมชั่นคูณ2นั่นเองนะครับผมโปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับพอกดลิงก์เข้ามาแล้วเนี่ยให้กดสมัครสมาชิกตามพี่ได้เลยตรงนี้นะครับนี่นะครับแล้วก็ ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยนะครับนี่ตรงนี้โอเคนะครับพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างครับผมแล้วก็กดที่เติมเครดิตตรงนี้นะครับเราต้องมีเครดิตกันก่อนนะครับแล้วก็ให้เราโอน wallet ไปที่เบอร์064 8985233มันเองแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่โอนไปตามงบน้องๆเลยนะครับแต่พี่แนะนำเนี่ยคือเติม500 บาทขึ้นไปเราจะได้ฟรีๆ500 บาทฟรีเลยนะครับผมนะพอโอนเสร็จใส่เบอร์เสร็จก็กดตรวจสอบยอดได้เลยนะครับเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยนะครับจากนั้นกดมาที่หน้าแรกนะครับทีนี้ใครที่อยากได้ ID ท่าปักธงเซิร์ฟไทยนะครับพี่แนะนำเลยมาสุ่มตรงนี้นะครับสุ่ม ID ท่าปักธงไม่มีเกลือ 100% นะครับนี่นะครับแล้วก็จะมีเกมเศรษฐีลุ้นของเทพที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับรอบละ 20 เครดิตเท่านั้นนะครับเป็น ID ปักธงเซิร์ฟไทย 100% เลยนะครับพอเราสุ่มได้ ID ท่าปักธงแล้วเนี่ย ให้เรากดมาที่ติดต่อตรงนี้นะครับมันจะเด้งไปหน้าแฟนเพจเขานะครับผมเราก็ทักไปบอกเขาเลยว่าเราสุ่มได้ ID ท่าปักธงนี่เขาส่งให้ภายใน 5 นาทีเลยนะครับเป็น ID เซิร์ฟไทย 100% เลยนะครับผมรีบๆเลยนะครับผมโปรโมชั่นรับ 500 บาทฟรีเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับผมช้าหมดอดได้เลยนะครับผมโอเคนะครับทีนี้มาเรามาดูหน้าแบนเนอร์หลักกันดีกว่านะครับก็จะเป็นกิจกรรม login นะครับผมนี่เลยนะครับก็คือ login to get free นั่นเองนะครับก็จะมีตัวละครนะครับในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยครับผมก็คือเริ่มแต่วันนี้เลย นะครับวันที่ 26 27 28 29 30 31 แล้วก็วันที่ 1 ยาวๆกันไปเลยนะครับส่วนโคโน่นะครับผมที่จะรับฟรีๆเนี่ยก็คือรับได้ในวันที่ 30 ครับผมนี่ตามนี้เลยนะครับเพียงล็อกอินเข้าเกมเฉยๆนะครับนี่นะครับไปเรากดเข้าไปดูนะครับอันนี้ก็คือวันที่ 26 นะครับผมนี่ 26 ก็จะมีตัวละครโมโคนะครับโอ้มีตัวละครตัวนี้ด้วย ทิวานะครับเป็นตัวละครใหม่เลยนะครับนี่เป็นตัวละครทิวาเลยนะครับก็คือตัวละครละ 7 วันเลยนะครับ1อาทิตย์อะเล่นกันยาวๆเลยอะนะครับมาแล้วกดรับไปเลย ปั๊บนี่แล้วก็ เราสามารถเลือกได้นะครับจะสวมใส่ตัวไหนแต่ว่าเราได้ทั้ง3ตัวเลยนะครับแล้วก็จะมีตัวละครผู้หญิงตัวนี้นี่เรากดรับไปเลยปั๊บเรียบร้อยนี่เลยนะครับมีโมโคด้วย นะครับก็คือถ้าใครอยากได้นะครับ อยากได้ในส่วนโคโน่เนี่ยก็คือล็อกอินในวันที่ 30 นะครับเดี๋ยววันที่ 30 เดี๋ยวพี่มารีวิวอีกทีนึงละกันนะครับในส่วนกิจกรรมนี้ก็คืออยู่ในส่วนกิจกรรมวันฮาโลวีนนั่นเองนะครับในส่วนเซิร์ฟยุโรปนะครับในส่วนเซิร์ฟยุโรปเลยนะครับส่วนใครที่ ไม่รู้จักวิธีการเข้าเซิร์ฟนอกนะครับผมก็คือง่ายๆนะครับกดมาที่เปลี่ยนภาษาตรงนี้เดี๋ยวพี่ขอกดออกก่อนโอ้กิจกรรมเยอะจริงนะครับสำหรับเซิร์ฟยุโรปนะครับนี่กดเข้ามาที่ตรงนี้แล้วก็ นี่นะครับผมให้เปลี่ยนภาษานะครับแล้วก็กดไปที่ยุโรปตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมเนี่ยนะครับใช่ไหมวะ น่าจะใช่แหละนะครับนี่แหละนะครับผมหรือว่าใครจะเปิด VPN ก็ได้นะครับแต่ว่าเอาชัวร์เนี่ยก็คือกดที่ยุโรปตรงนี้แล้วก็สมัครเมลมาใหม่แล้วก็ล็อกอินเข้า Gmail ใหม่นะครับผมแล้วก็เข้ามาได้เลยก็จะเป็นเซิร์ฟยุโรปนั่นเองเหมือนพี่เลยนะครับนี่เห็นไหม เซิร์ฟยุโรปนั่นเองก็จะมีกิจกรรมตัวนี้อยู่นะครับผมที่พี่บอกไปนะครับกิจกรรม Halloween Day นั่นเองนะครับเป็นกิจกรรมวันฮาโลวีนนั่นเองนะครับส่วนกิจกรรมเนี่ยเห็นไหมมีทั้งรถจิ๊บนะครับมีให้เก็บโทเค็นนะครับมีผึกชิตตันในวันที่ 31 ถึงวันที่ 2 นะครับผมแล้วก็จะมีตั๋วมีกระเป๋ามี airboard นะครับนี่ส่วนแบนเนอร์หลักก็คือส่วนนี้เห็นไหมโคโน่นั่นเองโคโน่ฟรีๆนั่นเองนะครับก็ ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับของฟรีส่วนกิจกรรมอื่นก็น่าจะฟรีอยู่นะสำหรับกิจกรรมล็อกอินเดี๋ยวพี่กดรับไปก่อนนี่เห็นไหม เดี๋ยวกดรับไปก่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะนี่เลยมาดูสำหรับคู่หู ตัวใหม่นะครับที่อัปเดตในส่วน Free Fire Advance OB ที่ 30 นะครับผมนะก็คือตอนนี้เข้ามาในส่วนเซิร์ฟยุโรปแล้วนะครับนี่นะครับอันนี้เป็น skin นะครับ เห็นไงโคตรเท่นะครับ นี่ดูใกล้ๆเป็นไงเป็นคู่หูตัวใหม่นะครับที่จะอัปเดตเข้ามา ถ้าเข้าเซิร์ฟไทยน่าจะเป็น top up เหมือนกันแหละเพราะว่าเซิร์ฟนอกก็เป็น top up นะครับนี่ เดี๋ยวพี่ดูความสามารถพิเศษก่อนนะ skill ทุกครั้งที่วงบีบจะได้รับ EP จำนวนหนึ่ง อ๋อ ทุกวงบีบหมายความว่าเราต้องอยู่ในวงหรือนอกวงวะเนี่ยน่าจะในวงเนาะ อ๋อทุกวงบีบ อ๋อพี่พอเข้าใจละวงบีบปั๊บเราจะได้ EP นะครับ EP จำนวนหนึ่งเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น skin นะครับโอ้โหโคตรเท่ว่ะเฮ้ย skin สีชมพู บวกสีฟ้าเป็นกระต่ายน้อยนะครับนี่ดูใกล้ๆโอ้โห ขนนึกว่ามันเป็นขนหมอนนะครับดูดิโคตรเท่นะครับผมแล้วก็จะมี เติม100เพชรได้รับฟรีๆอีก100เพชรโอ้โหได้รับ1เท่าเลยนะครับนี่เห็นไหม นะครับรวมเป็นเติม100เพชรเราได้อีก100เพชรเป็น200เพชรเลยนะครับโอ้โหโคตรคุ้มนะสำหรับกิจกรรม top up นะครับผมนี่นะครับหลักๆก็จะเป็นในส่วนตัวนี้แหละนะครับประมาณนี้สำหรับกิจกรรมอื่นนะครับก็จะมีตัวนี้อันนี้เริ่มยังเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะครับผมอันนี้เป็นกิจกรรมอะไรเอ่ยอ๋อแลกผึกจิตตันนะครับก็คือเหมือน ชุดอัปเดตเข้ามาใหม่หรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะครับผมในส่วนนี้นะครับผมนะแล้วก็มีอะไรอีกอ๋อนี่คือ กิจกรรมนะครับน่าจะเป็นตลาดลดราคาแหละนะครับผมอ๋อนี่เป็นแว่นตาโหย รวมแหล่งแว่นตาเลยเนี่ยลด 70% นะครับโอ้ลดอย่างเยอะนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับกิจกรรมวันฮาโลวีนนะครับสำหรับตัวละครฟรีๆมีโคโน่กันด้วยนะครับย้ำว่าโคโน่มาวันที่ 30 ตุลาคมนะครับผม30 ตุลาคม login เข้ามารับฟรีๆเลยโคโน่7วันนะครับประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แหละมาสอนรับตัวละครฟรีๆกันเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ